สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีครับที่จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ คือได้ซื้อสินค้าจาก Lazada มาครับ มาดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เจ้านี่ก็ราคาไม่ถึงร้อยครับ แต่มาดูข้างในครับว่าอะไรครับ ของใช้นะครับ หาซื้อยากครับ เวลาเราผลิตหรือทำทำขึ้นมาเองมัน มันไม่ work ครับ ก็เลยสั่งซื้อ Lazada ครับว่า จริงๆอยากซื้อเป็นกระป๋องมานะครับ แต่พอดีน่าจะมีน้ำมันด้วยนะครับ โอ้โหแพ็คมาดีครับคุณผู้ชม มาดูข้างในว่าเป็นอะไรบ้างครับ โอ้โห ทำมาดีมาก แพ็คเกจมาดีมากกันกระแทก โอ้โหเป็นน้ำมันครับนี่ครับ สมมติจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะผมชอบแบบนี้ครับ คือ หาซื้อที่ ในจังหวัดน่านหาซื้อยากครับ ในร้านเกี่ยวกับ จำหน่าย ร้านยี่สิบบาทก็หาไม่มีครับ แบบที่เป็นใส่น้ำมันแบบนี้ครับ นี่เขามีเดี๋ยวดูข้างในครับ เป็นอ๋อเขามีเขามีฝาครับคุณผู้ชม มีฝาแล้วก็มีเกลียวไหม มีเกลียวไหมไม่น่าจะมีเกลียวครับเพราะเดี๋ยวเราก็เอามีด เฉือนแล้วก็ให้มีรูนะครับ ไม่มีครับเนี่ย ไม่ออกแต่ว่าเขามีมีจุกเขามีจุก จุกคงไม่มีเกลียวจุกใส่กึ๊บกึ๊บเนี่ยครับ เออจุกใส่กึ๊บกึ๊บเออใช้ได้อยู่เวลาจะเราจะเติมก็เติมน้ำมันอะไรนี้ น้ำมันหล่อลื่น เนี่ยเยอะครับประมาณ กี่ซีซีในสองร้อยซีซีครับ อ่าสองร้อยนี่ครับปริมาตร อ่าสองร้อยมิล มล <laughs> ถ้าเท่ากับซีซีอ่ะนี่เขาขันนี่ได้ครับหาซื้อใน Lazada ครับเอามาหยอดพวกโซ่รถ โซ่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานได้ครับมันสะดวกสบายมันเยอะดีครับใส่มันเยอะดี ดูแล้วมันไม่ไม่เปื้อนมือนะผมว่านะดูเกลียวเขา ต้องทำเกลียวมาดีครับนี่ครับ นี่คงจะเป็นน้ำมันแบบ เขาแถมมาให้ครับผมอยากได้กระป๋องนั้นนั่นเองครับไม่ถึงร้อยครับประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนี่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทประมาณนี้แหละครับรวมทั้งรวมทั้งน้ำมันนะครับ แต่เราก็มาเติมครับเอาใช้น้ำมัน น้ำมันเครื่องใหม่ๆเติมเอาได้ครับรูใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่ครับ รูขนาดนี้ครับก็ใส่เอาเรียกว่าเอาอะไร กรวยกรวยบุเล็กใส่ได้ ก็ถือว่าแบบนี้ครับมันจับแม่มันถนัดมือดีครับ หาซื้อตั้งนานแล้วครับพอดี ไปซื้อใน Lazada ได้โอ้สุดยอดถือว่านี่ครับเขาก็ใส่แบบนี้ครับ พวกใส่น้ำมัน พวกปืนก็ได้ครับนี่ครับน้ำมันตรงนี้นะใส่ปืนได้แล้วก็ สว่านไฟฟ้าแล้วก็จักรนะรูปจักรแล้วก็รถไถเนี่ยฮะรถไถ ก็ รถยนต์รถไถรถอะไรนี่ครับนี่ก็ แป้นพิมพ์พวกแป้นพิมพ์ แล้วก็ใส่ในพัดลมได้ครับพัดลมนะครับพัดลมที่หมุนนะครับพัดลมได้ครับที่เกี่ยวกับพัดลมรถยนต์ได้ครับ นี่ก็เป็นรูปจักรนะครับ นี่ก็เป็นรูปเอ่อ เอ่อจักรยานนะครับนี่ก็จะเป็นรูปโบเล่ อ๋อสุดยอด เราน้ำมันเราไม่อยากได้หรอกครับแต่เราอยากได้กระป๋อง <laughs> ตอนนี้ผ่านไปนะครับนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยผม หาตั้งนานนะครับหาซื้อไม่ได้เลยครับมาดูใน Lazada ผ่านเลยครับ อ่ะต่อไปมาดูอีกเรื่องหนึ่ง ผมได้สั่งซื้อ ข้างในก็รู้แล้วครับข้างในมันเป็นขด เขาเรียกว่ามันเป็น สายเอ็นสำหรับใช้กับเครื่องตัดหญ้านะคุณผู้ชม นี่มันเบอร์นี่มันสายกลมนะครับ สายกลมแล้วก็เบอร์ เบอร์สามมมนะครับ แต่ผมลองอันนี้ผมอันนี้สายกลมนี่มันผมใช้ประมาณหนึ่งกิโลครับ ก็เหลือมาเยอะแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับ เหลือประมาณไม่ ประมาณเท่าไหร่นี่ครับ ประมาณ สี่ขีดครึ่งครับ เพราะผมใช้ไปประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ ซื้อสมัยนั้นก็ตามร้านจำหน่าย เกี่ยวกับ เครื่องตัดหญ้า ครับ กิโลละเก้าร้อยนะครับตีให้เป็นพันกิโลละพันว่างั้นนะครับ เราซื้อนะครับกิโลละพันเนี่ยเราใช้แล้วเหลือประมาณตอนนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งกิโลประมาณนะครับ สายกลมมอสายเหนียวครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้ ใบมีดเท่าไหร่แล้วครับตัดหญ้านะครับ ในสวนยางพารานะครับตอนหลังๆนี่ก็ใช้ สายเอ็นนะครับ มันปลอดภัยครับมันปลอดภัยดีครับปลอดภัยในตัวเรานะครับ แล้วคราวนี้ผมมาสั่งซื้อก็ เป็น นี่ครับ หนึ่งกิโลนะครับสองร้อย สี่สิบห้าบาท ใน Lazada ครับลองมาใช้ใช้ดูว่าจะเหนียวจะทนไหมครับหนึ่งกิโลจริงไหมครับท่านผู้ชมมาดูครับ ว่าหนึ่งกิโลจริงหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะถึงนะครับนี่ขนาดนี้ยังครึ่งกิโลอ่ะดูครับดูอ่ะ อันนี้เขาความหนาของเขา สี่มมนะครับใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับเอามาชั่งดูครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่ ปื๊ดโอ้คุณผู้ชมกิโล กิโลกับหนึ่งขีดนะครับ นี่คือหนึ่งกิโล นี่ครับ ก็ถือว่าถูกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ถูกกว่าไปเยอะแล้วครับ ตีกลมๆเอาเอาตีกลมๆถือว่า สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับนี่มันสองร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบห้าตีว่าสองร้อยห้าสิบเนาะ โอ้ถูกนะครับ เออเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูครับว่าเป็นยังไงครับราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อ ในอดีตมานะครับ ในอดีตเนี่ยเราซื้อกิโลหนึ่งเก้าร้อยหรือกิโลละพันนะครับท่านผู้ชม <laughs> ทำดูข้างในครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับสี่มม มาดูกันครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้างโอ้โห แพ็กเกจมา โอ้สีสมันแตงครับคุณผู้ชม โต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 เป็นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชม อ้าวสีเหลืองโอ้โห สีเหลือง สีเหลืองแล้วมันเดี๋ยวมาแกะดูก่อนครับ อ้าวสีเหลืองเลย โอ้โห สีเหลือง ป๋าโต้คุณผู้ชม มันเป็นเหลี่ยมครับคุณผู้ชม มันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมมันมีคมครับ สายใหญ่ครับโอ้โหคุณผู้ชมนี่มันจะใส่ได้ไหมเนี่ยครับ นี่รูมเล็กนี่ครับนี่รูมรูมสำหรับนี่นะครับสายสามมมโอ้ยผม ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น น่าจะได้สายกลมมานะครับสายกลมมันใส่ง่ายนะครับ ใส่เข้าตรงนี้ง่ายโอ้โหคุณผู้ชม ผมก็ไม่ได้ดู ดีๆนะครับว่ามันเป็นสายเหลี่ยม เออก็ไม่เป็นไร ซื้อมาแล้ว <laughs> คืนไม่ได้นี่ลองใช้ดูครับ ลองใช้ดู เพราะผมเคยใช้สายเหลี่ยมเป็นสามมมนี่เขาไม่เหนียวเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้แต่มันกรอบครับใช้ไม่ทนนะครับ แต่ลองลองใช้ดูกันแล้วกันครับว่าเราจะใส่แบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมผมผมขอลองก่อนครับ เราจะเราจะใส่ในนี่ยังไงนะต้องหาวิธีการแล้วครับ อ่า หาวิธีว่าใส่ให้รูนี่ให้ได้ เมื่อวานนี้ผมมาลองใช้ดีลองใช้มาครับ ก็ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ โอ้โหคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเสริมครับ เอาอะไรเอ่ยมาเล่นครับ นี่ตะปูนี้ตอก ตะปูนี้งัด เออน่าจะได้นะตะปูเนี่ยครับ ตะปูตะปูอะไรตะปูสี่ อืม อ้าวอ้าวอ้าว น่าจะได้นะครับวิธีนี้น่าจะได้ อืม ก็ลองดูลองใส่ดู เออรูไหนนะ ลืมไปแล้วสิ โอ้ได้ได้ได้คุณผู้ชมได้ แล้วก็ เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห มันไม่ลื่นนะคุณผู้ชมมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยไม่ไม่ลื่นข้อเสียครับเวลาเราใส่มันยากครับ อืมอ่ะ แต่เป็นเหลี่ยมเนี่ยถ้าถ้าเขาเหนียวเนี่ยอาจจะมันมีคมนะครับมันอาจจะตัดหญ้าได้ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับเป็นเหลี่ยมก็ลองดูครับไหนไหนก็ซื้อมาแล้วครับ นี่ก็เท่านี้นะครับนี่หนึ่งคืบครับความยาวของเขานะครับ นี่ก็วัดมาหนึ่งคืบ อันนี้จะตัดได้ไหมครับนี่ ฮะวางให้เฉียงๆครับลองตัดดูครับ เออเข้าเข้าเข้า ท่านผู้ชมกรรไกรก็ได้นะกรรไกรคมๆก็ได้นะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะ ตะปูนี่แหละครับเนี่ยตะปูสามนี่นะ ปูสามปูสี่ก็ได้เอาง่ายๆดี ตะปูสี่ก็ได้คุณผู้ชม ไม่ใช่หรอกครับผมจะลองใส่ให้คุณผู้ชมดูว่า ผมใส่ได้ไหมนะครับ ถ้าผมใส่ได้คุณผู้ชมก็ใส่ได้ครับ ก็เอาไปใช้กับ เอาไปใช้กับ ต้นหญ้าที่ ต้นหญ้าที่ใหญ่ๆก็ได้ครับ แต่ถ้าต้นหญ้าเล็กๆหญ้าอ่อนใช้เบอร์สามก็ได้ครับ สำหรับที่ มีก้อนหินเยอะๆเนี่ยครับก้อนหินเยอะๆต้องใช้เบอร์สามเพราะก้อนถ้าถ้าใช้เบอร์ใหญ่แบบนี้มันจะตีก้อนหินกระเด็นไปใส่กระจกรถนะครับหรือกระจกในบ้านนะครับ อันนี้ถ้าเป็นใช้ในสวนนี่โอเคนะมันเบอร์ใหญ่เพราะว่า เพราะมันไม่มีไม่มีกระจกนะครับไม่มีก้อนหิน ส่วนมากในในสวนจะไม่มีก้อนหินใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ไม่อันตรายแต่เจ้าจะใช้ในบ้านต้องใช้เบอร์สามเพราะมันตีก้อนหินเป็นแรงมากนะครับ <laughs> เหมือนเราเรายิงหนังกระติกเลยครับ <laughs> ในบ้านก้อนในบ้านที่อยู่ใส่ก้อนหินเยอะครับ อันนี้ใช้ในสวนก็อาจจะจะดีนะครับใช้ได้นะ เดี๋ยวผมลองใส่ไปก่อนครับ มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองสเปคกลมที่เป็นสายกลมดูครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราวันนี้ได้สายเหลี่ยมมาแล้วก็ดีเหมือนกันครับ เราจะได้รู้ว่า อันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ โอ้ มันมีคม นี่มือถลอกปอกเปิกมา <laughs> โอ้โหมันเป็นเหลี่ยมมันดึงยากมันมันบาดมือเรา โอ้ โอเคผ่าน แล้วก็ ตัดได้เลย อย่าตัดตรงนะครับตัดตรงมันเหนียวแต่ต้องต้องตัดเฉียงเฉียงเหมือนเราตัดไส้กรอกนะครับ เฉียงเฉียงมันนี้มันไม่เหนียว โอ้โหท่านผู้ชม ไม่ได้หมูแล้วครับ อ้าว นี่มันใช้ ครีมนกเก๊าเบอร์ใหญ่นะครับ ที่เขาที่ใช้สำหรับงานก่อสร้างเนี่ยก่อสร้างนี่ไม่ได้นะมันมันไม่คม อันนี้สำหรับตัดรองเท้าครับเราต้องรับคมหลอดนะนะมันคมคมเนี่ย นี่ครับ ต้องแต่งคม ถือได้นะครับ อ่าลองใช้ได้ ลอง แบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าลองใช้งานจริงน่าจะ work ดีนะ <laughs> ผมไม่เคยใช้เบอร์สี่แล้วครับวันนี้วันนี้ขอลองซื้อมาใช้ดู อ่ารอ รอนี่เขาหมดก่อนใช้กันหมดก่อนครับถ้าหมดเราก็ถึงไปซื้อเบอร์เบอร์ที่สายกลมๆนะครับสายกลมๆแบบนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดูว่าเขาจะกรอบไหมเขาเหนียวไหมนะครับต้องต้องลองดูครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมว่า เขาผ่านไหมนะครับ คงจะ อีกสักหลายวันอยู่ครับคงจะมารีวิวว่าใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคงจะลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้แหละครับ สำหรับสายเอ็นครับ ซื้อมากิโลเต็มครับใช้ได้ครับเต็มจะถามยาวกี่เมตรนี่ ยังยังไม่ไม่ยังไม่ได้คำนวณนะ ไอสายเบอร์ใหญ่นี่มันจะจะสั้นนะครับเพราะมันมีน้ำหนักเยอะ แต่สายเบอร์เล็กนี่มัน กิโลเท่ากันแต่มันจะยาวนะครับ ยาวเยอะนะครับ แต่ความอัตราความถ้าเขาเหนียวเนี่ยเขาก็ไม่เปลืองหน่อยนะครับมันก็ใช้ได้ อันนี้ ใส่ครั้งหนึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับเจ้าเบอร์สามนี่นะ เนื้อที่ได้ประมาณสักสองงานนะครับ หญ้าขึ้นประมาณแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับหญ้าขนาดนี้นะครับ หญ้ายี่สิบเซนหรือประมาณสิบเซนแบบนี้ ได้สองงานครับผู้ชมกว่าเขาจะหมดกว่าเขาจะหมดสภาพหมดสภาพแบบนี้นะเนี่ย หมดสภาพแบบนี้เขาจะแบบไหนครับแบบนี้ครับ อันนี้มันจะแหลมแหลมมากเลยครับหมดสภาพเลยครับ แบบนี้ผมไม่ใช้แล้วครับนี่ครับ แบบนี้นะผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้แล้วครับแบบนี้ ไม่ใช้แล้วทิ้งเหรอ สมมติก็ปันปันให้เพื่อนๆไปครับเพื่อนเอาไปใช้ต่อได้อยู่ครับ ไปใช้กับหญ้าเล็กๆนะครับแต่ผมไม่ใช้แล้วครับ ถ้าผมใช้มันจะเปลืองน้ำมันนะครับเพราะ เพราะว่ามันสั้นแล้วนะครับ ถ้าไปใช้กับงานเล็กๆน้อยๆในตามบ้าน บ้านเรือนได้อยู่ เอาเป็นว่าเราก็คงจะลากันจริงๆแล้วครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับความรู้เล็กน้อยครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ